ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอกาสดีนะครับผมมาหาลัก บักโมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ หาลักบักโม นะครับผม แดงๆเลยนะครับ ยามหาเบิ่งหน่วยนี้ก่อนพี่น้องครับ บักโมมันเป็นบักโมเพิ่นโละแล้วนะครับผม นะครับพากันมาเก็บเอา คนไทยหลายคนเลยครับคุณ หลายคนเลยนะครับผมหมานครับผม มันบอกให้เก็บลูกแบบนี้นะครับ ลูกสีเขียวๆนะครับผมลูกแบบนี้ เก็บได้นะครับ นุ่มมีดิบนั่นให้ได้บ่ ลองทุบเบิ่งดูก่อน โอ้ยบ่แตกเลยพี่น้องเด้อ ฝ่ามืออยู่ไรก็บ่แตก เฮ็ดจั่งใดเนาะ คือมันสีแดงบ่พี่น้องครับ อื้อหือ อื้อหือ มีดก็บ่ได้เอามาเด้อ แบบใด แบบใด โอ้ <laughs> คือทุลักทุเลเลยพี่น้องครับ มีดก็บ่ได้เอามาเด้อครับ น่าสิเอามีดมานำ ทุลักทุเลครับพี่น้องครับโอ้ เนื้อทรงแดงๆอยู่ครับผมออกแดงอยู่ นะครับมีดบ่ได้ออกมานะครับผม <laughs> ทุบเอา <laughs> เอา โอ้เอาจกสีมันก่อนนะครับ แดงอยู่ครับพี่น้อง หวานพี่น้องครับ มีดมาน่ะนั่นเลยนะครับ ยังไปอีกก่อน เบิ่งนะพี่น้องเด้อ เพิ่นบอกว่าลูกแบบนี้เก็บบ่ได้นะครับผม นะครับเพิ่นว่าเป็นลูกผุ นะครับ เราต้องเก็บลูกเขียวหลายๆนะครับ ทางใดเดี๋ยวหนุ่มบินพาไปเบิ่ง เขียวๆลายๆนะครับผม ลูกแบบนี้นะครับผมเก็บได้นะครับ มีลูกใหญ่บ่พี่น้องนะครับผม นะครับ แบบนี้เก็บได้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ฮอยผู้ใดมาปาซิมนั่นนี่ <laughs> นะครับ คนไทยมาหลายเลยนะครับผม นะครับ เพิ่นย่างไปไกลแล้วนะครับผม พุ้นนะครับ เพิ่นพากันพอแล้วตัวครับ มากันเป็น 20 คนนะครับ <laughs> เมื่อยครับผม ได้ขี่รถมาก็เมื่อยแล้วนะครับผม อันนี้เป็นตัว เมื่อเป็นหน่วยผู้นะครับผม ออกสีเหลืองๆนะครับผม หน่วยผู้เก็บบ่ได้นะครับผม กินบ่ได้นะครับ ผมบ่ย่างไปไกลแล้วครับพี่น้อง ผมฮ้อนนะครับผม พู้น เพิ่นพากันเก็บพอแล้วนะครับ สวนไกลเลย ฮอดป่ากล้วยพุ้นครับผม สวนบักแตงโม เพิ่นพากันพอแล้วนะครับผม กลับครับพี่น้อง กลับครับ <laughs> กลับครับผม กลับครับพี่น้อง มันๆครับผม มันๆ โอ้ เป็นไงแซ่บบ่ <laughs> โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ กินอยู่สวนมันแซ่บครับผม เอ้า โอ้ แดงใจวายเลยพุ่น มีดก็บ่ได้เอามา กลับแล้วครับ กลับแล้วนะครับผม หาอยู่หากินเด้อพี่น้องเด้อ แตงโมหวานๆเลยนะครับ เพิ่นพากันกลับแล้วนะครับ ครับผม ก็ไปขี่สั้นๆที่เก่า ครับ สวัสดีครับ